ครับ
หมายนี่ก่อนไปยัง
ไปรถเนี่ย โอเคครับ
หมายนี่ก่อนเลยบ่
เอาก้อนก็ได้ จะได้เบาลงนะ พี่น้องครับ มื้อนี้คนบ้านนานะครับ มีโอกาสแวะมา เปลี่ยนแนวนิดนึงครับพี่น้องครับ เป็นบั้งลัน โอเคพี่น้อง อันนี้เป็นทดสอบบั้งลันนะครับ ว่าสิผ่านบ่ผ่าน แม่นบ่ครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นหมายเก่านะครับ แต่ว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ในการหาครับ เป็นบั้งลันครับพี่น้อง เซียนอ๊อดเพิ่นสิทดสอบบั้งลันว่าสิมีโอกาส
โอ้เหยื่อฟ้าวครับ
ได้ลุ้นบ่ว่าซั่น
เหยื่อบ่ผ่านปานใด
เหยื่อบ่ผ่านนะ <laughs> อาจสิฟ้าวก็ได้เนาะ มื้ออื่นเช้า
แม่นครับ มันหาเหยื่อบ่ทัน
หาเหยื่อบ่ทัน
เดี๋ยวถ้ามันฟ้าวดี เราจั่งหาเหยื่อมาซ้ำใหม่
อันนี้เป็นเหยื่อครับนี่
เหยื่อปลาทอดครับ
อ๋อ เหยื่อปลา
แม่น ปลาทอด
ฟักละเอียดอยู่
บ่ครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นครับ
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิมีโอกาสได้ลุ้นบ่ตอนเช้า
ผู้ใดเข้าอย่างนี้ ใส่ถิ่มไว้จักบั้งบ่
ฮะ ใส่เลย
ฮะ
มันสิอ้อมสาทางพุ้นบ่
ทางพุ้นเฮาใส่
ปริมาณ
เฮาก็ใส่ห่างๆ เอาแหล้ว
ติ
แม่นครับ
เอาลองเบิ่งก็ได้
บ่ลองเฮาบ่ฮู้เนาะ
จริงๆ ตรงนี้เฮาบ่ มันก็มีอยู่นี่หว่า เฮาใส่ตรงนั้นเนาะ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
ได้ วันนี้เอามาจากบั้งครับนี่
25บั้ง
25
แม่นครับ
อ๋อ25ก็สิ ทางพู้นก็สิย้ายห่างเติบแล้ว
ฮะ
เพราะว่าส่วนที่อ้อมสาก็ห่างเติบอยู่เดะ พอเทียบกับ เบ็ดปอมมันก็น้อยน้อยกันก็กัน
แม่น
ครึ่งต่อครึ่ง ตากล้องกับส่วนที่ฮอดบ้านก็มืด มันก็เลยเป็น ทุลักทุเลนิดนึงครับพี่น้องครับ อาจสิ บ่หมานปานใดได้ตอนเช้า
เหยื่อก็หาบ่ทันครับ
เหยื่อก็หาบ่ทัน
ก็คืออิหยังอยู่ในตู้เย็นก็เอามาใส่เป็นเหยื่อครับ
แม่นว่า จั่งมาลุ้นว่า สิ่งที่เราเฮ็ดเป็นเหยื่อมื้อนี้สิถูกปากปลาบ่ว่าติ
แม่น
<laughs> เอาพี่น้องจั่งมาลุ้นเอาตอนเช้าครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ตัวนี้เริ่มไปใส่แล้วเดี๋ยว
นี่ที่ในวงไฟนี่ กลางวงไฟเลย
ตัวเดียวกันคนละตัว ไม่ใช่เล่นคนละตัว
นี่ไหม โอเค
เดี๋ยวนะยัง
นี่ไหม กลางเลยไหมครับ เออ นี่ ถอยไปแล้ว
ได้เป็นสองได้สอง
สองเลยดิ
ได้สองนี่อีกตัวหนึ่ง
ครับ หลังจากหาเหยื่อปูเรียบร้อยแล้วก็ ไปเริ่มใส่บั้งลันกันครับพี่น้องครับ อันนี้ บ่มีความคาดหวังเลยพี่น้อง มาเพื่อลุ้นว่า มาเพื่อดูว่าเป็นตามี หมายเป็นตามีแต้มบ่นะครับ อาจสิบ่ได้คาดหวังหยังหลาย
มาก็มาแบบอันนั้น ทุบใส่เลยครับ
อันนี้คือบั้งลัน
ไป
ชุดใหม่เด้อครับผมใหม่เอี่ยมอ่องเลยนี่ เซียนอ๊อดเพิ่งเฮ็ดมาใหม่ๆมาทดสอบ พอดีเลย
อาจจะบ่อยากคาดหวังปานใดครับ
เหยื่อก็เป็นเหยื่อ อาหารในตู้เย็น
หาซื้อ
บวกกับ
กลับมาหา
ปูธรรมชาติที่เดินหากันเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งมาลุ้นนำกันตอนเช้าครับว่ามีโอกาส สิได้นำเพิ่นจักโตบ่ มีแต้มบ่ครับพี่น้อง
โอ้ใส่เบ็ดโฟมเอ้ย
งามเลยนะครับ
แม่นครับน้ำมาแล้วระดับน้ำได้แล้ว
อ๋อนี่คือระดับน้ำของเบ็ดโฟมที่ต้องการบ่ครับนี่
แม่นครับตอนนั้นเฮามามันใส่บ่ได้ ตอนเกี่ยวมามันใส่ยังบ่ได้
ต้องให้หมองหันลอยติครับ ปากมัน
เพื่อให้เป็นหม่องหายใจครับ
หม่องหายใจ โอเค
กุ้งไปได้กินบ่ ใส่ไว้แบบบ่คาดหวัง อาจจะอันนั้นก็ได้
อาจจะมีเฮอยู่หน่อยๆ เนาะครับ เอาจั่งลุ้นครับพี่น้องครับ
จักสิเฮจักสิหยังล่ะครับ มื้ออื่นเดี๋ยวจั่งว่า
งูมีแน่นอนครับ เพราะว่าแค่เฮามานี่ก็เจอเยอะแล้ว
อันใด
งูปลานะครับ
อ๋อ
หนาไว้ได้ลุ้นครับ มองเป็นแปนมันโอกาสลุ้นมันน้อย ก็ลงไปลึกๆ เลยเนาะ ให้มันตกลงไปให้หันกับพ่อเนาะ
ให้ติดแถวๆ ง่านี่ครับ
มันติดแต่แถวง่า
แม่นครับ
อ๋อ มันจั่งได้กินน่ะเนาะ
แม่นครับ โอเค หม่องที่บ่คาดหวังอาจจะอีกอารมณ์หนึ่ง
อาจจะมีหวังก็ได้ครับ
ฮะ
อาจจะมีหวังก็ได้
แม่นครับ ก็อย่างเห็นๆ เนาะ ปลาบ้านเฮามันบ่ค่อยหลาย
ก็จัดไปเทื่อละ 2 โล 3 โล พอได้กิน รอบนี้บ่กล้า บ่กล้า
บ่กล้าการันตีครับ
บ่กล้าตั้งเป้าครับ เพราะว่ามัน
เหยื่อบ่พร้อม เหยื่อก็บ่พร้อม
บ่มีความพร้อมเต็มที่ปานใด <coughs> จมแล้วครับพี่น้อง
เหยื่อเฮาก็บ่พร้อม
เปิดให้โพด
ฮะ แต่เบิ่งก่อนว่ามีหญ้าบ่
เปิดซิ่งเลยเนาะ
บ่มีหญ้าครับ บ่มีหญ้า เอา
แล้วมันสิเหยียบหัวปลา พี่น้อง ปลาเนี่ยไปแล้ว เอาแบบนั้นเลยติ
ฮะ
ทางนี้ก็เป็นทาง ควายย่างอยู่เด้นี่
อุ้ย มาใส่อันนั้นคือสิคักวะ เบ็ดปลอมเฮา
แม่น แมตช์ต่อไปครับ เว้นไว้อีกจักหน่อยก่อน
บ่ได้เว้นนะครับ นำรถแล้วครับ
แม่นเนาะ
แม่น ถ้าเงียบคือหายากแท้ล่ะ ขีดไส้เดือนช่วงนี้ เพราะว่าหยังติ บางทีใส่อันนี้มันก็บ่เข้าเด้ บ่มีความเตรียมพร้อมหยังเลย
<laughs> ก็เป็นการพิสูจน์ทราบครับ ว่าเหยื่อจำเป็นสามารถผ่านได้บ่ ปกติเขาใส่เหยื่อหยังครับ
ปูนาผมมัก ส่วนตัวผม ผมมักปูนากับหอยเชอรี่
สำหรับบั้งลันเนาะ
แม่นครับ อันนี้มันก็ต้องบอกยังไงล่ะ สูตรไผสูตรมันครับ
เอาอยู่ เขาก็มีปูอยู่เด้
มันต้องหมักไข่ไหม
ขาดแต่หอยเชอรี่ ก็ต้องหมักอีก
มันต้องอันใส่ไข่นำ
อ๋อ ต้องใส่ไข่นำครับ
แต่พื้นที่มันกินบ่คือกันครับ
เอา ลุ้นกันต่อไปครับ
แต่ให้ดีก็เป็นไส้เดือนนะ แต่ว่าบั้งลันผมบ่มัก ผมบ่อยากใส่ไส้เดือนนะครับ ใส่สดๆ เลยครับ อาจจะบ่มีแต้มส่งอะไรเด้อครับ มื้ออื่น
<laughs> ลุ้นบักคักแล้วครับนี่ นี่คือสถานที่สำหรับมาใส่บั้งลันนะพี่น้องครับ อาจจะดู โอ้ เลิกตัวนี้ อ้อมไปทางไหน ทางนี้ติ
ฮะ มันเป็นทางกันนั่นสิดอก
มันส่งสีลมๆ นะทางนั้น นี่ครับพี่น้อง หกของเพิ่น
ไปครับ ต่อไป
โอเค
โอ้ คันครับ เดี๋ยว คัน
น้ำคันหรือว่าหญ้าคัน
หญ้าครับ
คันหญ้า
วางไปเลย ให้ขัดไปจังเลย ปากลันนี่สำคัญแน่
มันเป็นหยัง
ต้องให้โล่งครับ
อ๋อ
ให้แปน คือไงเขาใส่เบ็ดโฟมแหละ
หม่องมันอยู่อะ
หม่องปากทางเข้า
หม่องทางเข้า แสดงว่าต้องไปกวาดให้มัน
กวาดครับ ป้อมเบ็ดโฟมบ่ได้
เปิดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ คิดฮอดเบ็ดป้อมครับ
คือระดับน้ำมันลงได้เลยเนาะ
แม่นครับ
เป๊ะเลย
งามเลย
บ่แม่น เฮาอาจสิชินกับเบ็ดป้อมก็ได้ครับ เฮาอาจสิได้ลองอันนี้ บางทีอาจสิหมานคือกันก็ได้
บ่ ผมก็ใส่ดูอยู่ อันนี้ อันบางลำผมก็ใส่ดูอยู่ แต่มันบ่มันครับ
อ๋อ ความรู้สึกบ่คือเบ็ดป้อมเนาะ
แม่นครับ มันบ่มัน
ผมก็ว่าซั่นล่ะ เบิ่งมันบ่เป็นตาได้ลุ้นแบบซาวหานี่
บ่ครับ บ่ได้ซาวหยังเลย
ยกไปเลยเนาะ
แม่น <laughs> ยกไปเลยแล้วเทอยู่บ้านทีเดียว
อ๋อ ฮู้แต่ว่าเข้าบ่เข้า
แม่นครับ
หมายนี่เป็นหมายหมานนี่นี่ หมายหมาน จัดมาแล้วหลายแต้มครับ เบิ่งดูว่าบั้งลันสิสามารถทำแต้มได้บ่
มันหรืออาจจะดับแนวบ่ดอก
เนาะ อันนี้คือหมายหมานของเฮา แต่ว่าอาจสิหมานแค่เบ็ดป้อม บั้งลันอาจสิบ่ผ่านก็ได้ครับ รอลุ้น
เทิงเหยื่อก็บ่พร้อม อิหยังก็บ่พร้อม จนนั่นล่ะ โดนแล้ว
โดนแล้ว โอ้ แสดงว่าก็สิหลังจากเฮามาใส่หั่นล่ะ
นี่
เออ
เก็บอันนี้
ได้บ่
บ่ครับ จนอันนี้อะ
จนเปื่อยติ
จนเปื่อย
เอาออกเลยครับ ขึ้นโคกถิ่มไว้เลย
ป๊าด สายหลีด
แสดงว่าที่คนแถวนี้ล่ะ หากินนำกันพี่น้อง
บ่ดูห้อยฮอดเหล่า
เพิ่นคือบ่ได้หนิ เพิ่นบ่มาเปลี่ยนเหยื่อเด้นี่ ใส่ถิ่มไว้ซื่อๆเด้นี่
มานี่ใส่อยู่บ่ล่ะเนี่ย ใส่อยู่บ่ล่ะเนี่ย บ่ดูห้อยเฮาเหล่า
ใส่ ใส่ ใส่
อันนี้คือเฮา
หมายเด็ดเฮาคือกันเด้นี่ หมายเด็ดเฮาคือกันเด้นี่ ตอนเฮามาใส่เบ็ดป้อม
เพิ่นมีแต่ฮอยเฮาเด้นั่น หรือเหล่าหญ้าจนขาดหมด
แม่นครับ
ก็ฟังดีนะ เพิ่นน่ะ มีแต่ฮอยเฮาเหล่าหมด
จนแปนมาแล้ว แต่ขี้หญ้าหกๆ
นี่แม่นบ่มีฮอยกบมาย่างมาเปิดหญ้าเปิดหยังเพิ่นนี่แหม
เด้อ
เอ้า งงๆอยู่นะ
เขาก็สิใส่แต่หม่องแปนๆหม่องหั่นติครับ หม่องหั่นมันแปนเด้ หม่องบ่แปน
แต่หนองนั้นบ่มีฮอยใส่เลย ฝั่งอันที่เราใส่บั้งลัน หมายแรกเนาะ
แสดงว่าผู้มาหลายจากเฮาก็อาจสิบ่หมานปานใด เงียบไปละ หายไป หรือเพิ่นอาจสิรอแบบเฮาก็ได้ครับ รอซ้ำอีกหลายๆมื้อ
โอ้ย โอ้ย ตัวนี้อ่อนเว้ย
ถืกแต่บังเน็ตจังๆ
ซื้อได้เฮา ซื้อได้ดิ ซื้อได้ดิ
ได้หก ได้หกนะ มันต้องมีข้างกอหญ้าไว้ซั่นน่ะ
ซื้อได้ดี ซื้อได้ดี
ไกลไปบ่
ซื้อนี่ยัง มามา
เอาเวิ้งๆเลยติ เอาเวิ้งเลยติ อุ้ย ลึกครับพี่น้อง
เป็นบวกที่ดอก
เขียดโม่แถวนี้บ่ค่อยมีเลยครับ
โอ้บ้านเฮาอึดครับ
บึดอึดแห้ง มันเพะ มันว่ายน้ำหยังล่ะ น้ำยาติ
โอ้ยยาแล้วครับ
ยาฆ่าหญ้า ยาปุ๋ยใส่ข้าวใส่ อ้อยใส่มันเป็นซั่นติ
ซื้อได้อยู่จ้ะ
ปกติเขาเจ้าไถไร่ไถนามันก็ มีเขียดเต้นอยู่แหม
เหยื่อก็บ่พร้อมอิหยังก็บ่พร้อม
<laughs>
ถ้าได้ตัวก็งึดคือกันละมื้อ
เอาละครับ เพิ่มการลุ้น เพิ่มอัตราการลุ้นเข้าไปอีก เพราะมันบ่มีความหวังไง
<laughs> ใส่แบบ บ่มีความหวังครับ อาจจะเป็นคลิปที่ว่าใส่เบ็ดจั่งใดโอ้ใส่บั้งลันได้บ่ให้ได้ตัวครับมื้ออื่น
ครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน ยาวๆ เพราะว่าข้อดีคือเราบ่ต้องมาเปลี่ยนเหยื่อครับ <laughs> รอลุ้นรอบเช้าทีเดียว ตี 5ครับพี่น้องกำลังเหมาะ ครับมาถึง สถานีสุดท้ายแล้วครับวันนี้ หมายสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ก็จะเป็นว่าใส่ยังไงให้ได้ตัวกับความจะใส่ไงไม่ให้ได้ตัวครับ
เอาหมายสุดท้ายป้อมเหยื่อเลยวันนี้ครับ
ตามจริงก็ต้อง ฟักใส่กับหอยครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่
ตามหลักมันต้องหมักมาก่อนแม่นบ่ครับ
บ่มักแล้วครับแล้วก็ ทุบแล้วก็ใส่สดๆเลย
ไข่ไก่
ครับ
ประโยชน์หยังอ่ะเพิ่มกลิ่นติไข่ไก่
ให้มันคาวครับ
อ๋อมันสิดึงดูดได้ดีกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ไปได้มาคาวเด้อครับบ่ได้มักเหม็นเนี่ย
ข้าวนี่ก็
ข้าวป่าข้าวไส้เดือนข้าวหยังไปจั่งซี้นะ
คล้ายๆ คล้ายๆ คล้ายๆกินข้าวไส้เดือนเนาะ
แม่นครับ
ที่มันกินไส้เดือน ดีๆก็เพราะว่าไส้เดือนมันมีกลิ่นคาว
บ่แม่นเหม็นเดะ
เอาพี่น้องหมายสุดท้าย
บ่ชอบกินเหม็น
บ่ได้มักของเน่าคือจั่ง ปลาสวายติ หมายสุดท้ายแล้วพี่น้องไปลุ้นนำเพิ่น
เอาตรงไหนดีปะ
จังได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้คนบ้านนานะครับพี่น้องครับลุ้นกัน มื้ออื่นเช้าว่าสิมีแต้มกลับบ้านนะครับ กับเซียนอ๊อด โอ้แมงขาตาพี่น้อง เอาไฟส่องแล้วแมงขาตา
ไม้นั่นดีกว่าครับ ไม้ท่านนี่มันนั่นพด
โอเคกว่าบ่
โอ้งูแมง ซ้ำมัน งูนั่นที่สุด กำข้องูตัวนี้ซะเนาะ กำข้องูตัวนี้ซะเนาะ
มีงูติไปละ เห็นเป็นตัวมันนั่นติ หนีบ่
ฮะ
หนีไป
หนีละ หนีบ่หนีบ่สนหรอกผม
ทางมันอยู่ สิมานี่เด้มันหูว่ามีปลามันจังลอยมา
อ่ะแม่นบ่
แม่น งูมันจะหากินปลานั่นล่ะ เอาพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับ
ได้ออมหนึ่งกับเก่งเติบเด้อมื้ออื่น ไปครับ กลับทางไหนทางนี้นะใกล้
ออกทางเก่า ไปออกทางวงกลมเฮานี่แหละ
พ่อจัดให้
1 2 3 4 5 หาบ้างนี่นะ 4 บ้าง ปลาจัด
โอ้ยดีส่วนเข้าได้นี่แต่ว่าเงี้ยเข้ากับ
เอาเงี้ยอย่างนี้
25ได้4บัง
ได้พ่อโตวะ
ได้
ได้ตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยบอกคือว่าเราเดี๋ยวพ่อออมอยู่ดีตัวนี้เนี่ยเงี้ยกับ เงี้ยก็เป็นสัตว์นะ
มันบ่มีเหยื่อ
มันบ่ตัวใหญ่
บ่มันหมุนมันต้องเป็นเงี้ยมันต้องเงี้ยปลาย่าง
โอ้คันเบ็ดปอมก็ยังที่
ปลาตัวนี้แม่
โอเคนะ
ตายตลอดสิ ตาย
อันได้ตัวใหญ่ตัวนี้ เหย้าแล้ว
ตัวนี้ตายแล้ว
โอ้ย ตายวะ
ตายแล้ว แต่ว่าตายใหม่ๆอยู่
โอ้ยเงี้ยกับเงี้ย อัน
ได้บ่
เงี้ยนะ
โอ้
เอ้า
เอาคือ
ขาดเป่าอยู่ตัวเดียว
ฮะ ตัวนี้ไหม
ขาดเปล่าอยู่ตัวหนึ่ง เฮาว่าสิเอา 5 แต้มนี่ มันบ่ได้
กายหาพุ่นแล้วเนาะ ร่วมกับหมู่
เออ
หมดแล้วติ
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้
โอ้ย เหี้ยว่าเป็นสัตว์ครับ
มักไก่หั่นแล้ว มันยังค่อยเข้าดี
สูตรปลาย่างไว้เนาะ
ฮะ
สูตรปลาย่างบ่ได้
โอเค พี่น้อง
แม่น ปลาย่างมีปลาย่าง
นี่ไปทดสอบ แล้วรอบต่อไปเอาหยังบัดนี้
ฮะ
รอบต่อไป
เอาเหยื่อมีหยังก็สิได้ใส่นั่นแหล้ว
เออ หรือว่าสิเบ็ดป้อมก่อน
เบ็ดป้อมต้องหาปลา หาอันนั้นไป อันหาเสด็จ
โอเค โอเค เดี๋ยวรุ่นใหม่รอบหน้าครับพี่น้อง
มาให้หมอน่ะ น้อง